อี เอฟ ทั้ง เก้า ขั้นนี้ เด็กๆสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าได้ฝึกฝนต่อเนื่อง ขอขยายความดังนี้ค่ะ เริ่มจากทักษะพื้นฐานคือ
หนึ่ง จดจำเพื่อใช้งานเด็กสามารถทำตามคำสอนและเลียนแบบสิ่งที่ดีๆได้
สอง ผ่านการยั้งคิดไตร่ตรอง นั่นคือ เด็กๆสามารถหยุดยั้งความคิดและการกระทำ เมื่อไตร่ตรองหาเหตุผลที่ดีได้นะคะ
สาม สมองยืดหยุ่นความคิด คือเด็กๆมีวิธียืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนการกระทำได้เสมอนะครับ และต่อไปคือทักษะการกำกับตนเองอีกสามข้อคือ
สี่ จิตจดจ่อใส่ใจ นั่นคือเด็กสามารถมีสมาธิจดจ่อกับการทำงานและการเรียนรู้ได้หากได้รับการฝึกฝนนะคะ
ห้า ปลอดภัยหากควบคุมอารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์สำคัญยิ่ง เด็กๆก็ย่อมฝึกควบคุมอารมณ์ตนเองได้ไม่ยากเลย เราต้องไม่ตามใจตนเองนะครับ
หก บ่มเพาะการประเมินตนเอง หมายความว่าเด็กดีต้องรู้จักประเมินผลการกระทำของตนเองได้ ก็จะวิเศษเลยค่ะ และสามข้อสุดท้ายเป็นทักษะการปฏิบัติได้แก่
เจ็ด ไม่เกรงการริเริ่มลงมือทำ นั่นคือเด็กจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆอยู่เสมอ หากพ่อแม่ให้โอกาสและไม่สกัดกั้นนะครับ
แปด ลึกล้ำวางแผนดำเนินการ ข้อนี้ก็สำคัญมากนะคะ หากเด็กได้รับโอกาสให้รู้จักการวางแผนการเรียนและการทำงานด้วยตนเอง ก็จะมีอนาคตที่สดใสได้อย่างแน่นอนค่ะ
และสุดท้ายขั้นที่เก้า ประสานมุ่งสู่เป้าหมาย นั่นคือเด็กต้องมีความฝันหรือวางเป้าหมายชีวิตของตนเองได้ ก็จะเกิดกำลังใจและความมุ่งมั่นที่จะก้าวเดินไปให้ถึงเป้าหมายนั้นๆนะครับ
ทักษะ อี เอฟ หรือการพัฒนาสมองส่วนหน้าของเด็กปฐมวัย เก้า ชั้นนี้มีความเป็นไปได้ค่ะ เด็กไทยก็จะมีวินัยเชิงบวก เป็นคนดี คนเก่ง คนกล้า น่ารัก และมีความสุข และเป็นความหวังของชาติ บ้านเมืองในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ สุดท้ายนี้หนูขอเป็นตัวแทนเด็กไทย ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี คือท่านอาจารย์โสพล เสือพันธ์ ประธานบริษัทสำนักพิมพ์เอ็มพันธ์ ที่กรุณาจัดพิมพ์หนังสือคู่มือ รอให้ถึงป หนึ่ง ก็สายเสียแล้ว สำหรับแจกเพื่อร่วมกันพัฒนาเด็กไทยด้วย อี เอฟ ให้มีอนาคตที่สดใส
เพื่อเป็นพลังสำคัญของประเทศชาติ
พวกหนูข
ขอกราบขอบพระคุณครับ